อย่าได้ท้อถอย เพราะกว่าจะถึงเส้นชัย ย่อมผ่านการลองผิดลองถูกหลายเส้นทาง สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของ หนึ่ง แต้มสุดล้ำค่า กับแชมป์ สิบเอ็ด ปีที่รอคอยของ เอซีมิลาน เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ ในที่สุดนะครับก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการขับเคี่ยวแย่งแชมป์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันแล้วนะครับ โดยในฤดูกาลนี้นะครับเป็นปีที่สูสีกันเป็นอย่างมาก สู้ได้อย่างสนุก เพราะต้องลุ้นแชมป์กันจนถึงเกมนัดสุดท้าย ซึ่งทาง เอซีมิลานมีแต้มมากกว่าอินเตอร์มิลานอยู่ สอง แต้ม ซึ่ง เอซีมิลานต้องการอีกเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น พวกเขาก็จะการันตีคว้าแชมป์สกูเดโตในฤดูกาลนี้ทันที เนื่องจากพวกเขามีสถิติ head to head ที่ดีกว่าอินเตอร์มิลาน โดยเกมแรกในฤดูกาลนี้ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ ปรากฏว่าเสมอไปที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนเกมที่สอง เอซีมิลานสามารถเอาชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง นั่นเลยทำให้นัดสุดท้าย เอซีมิลานจะเจอซาสซูโอโล หากว่าพวกเขาไม่แพ้ เอซีมิลานจะคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ สิบเก้า ทันที โดยที่ไม่ต้องไปลุ้นผลการแข่งขันคู่ระหว่างอินเตอร์กับซามโดเรีย และถ้าเกิดพวกเขาทำได้ จะทำให้พวกเขายุติการรอคอยที่แสนยาวนานไว้ที่ สิบเอ็ด ปี สำหรับแชมป์เซเรียอาครั้งสุดท้ายนะครับที่ เอซีมิลานทำได้ เกิดขึ้นในยุคของมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีที่ได้สร้างความสำเร็จเอาไว้ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ ปีศาจแดงดำก็กลายเป็นทีมที่ค่อยๆ จางหายจากความสำเร็จไป เพราะตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา มีเพียงแค่ถ้วยซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย ใบเดียวเท่านั้นที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ และในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เอซีมิลานต้องใช้กุนซือไปถึง เก้า คน แต่ก็ไม่มีใครเลยที่ประสบความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พอเปลี่ยนยุคมาเป็นสเตฟานโน ปิโอลีในปี สองพันสิบเก้า เขาค่อยๆสร้างทีมขึ้นมา โดยในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ พวกเขาก็จบฤดูกาลด้วยการคว้ารองแชมป์ และมาถึงในฤดูกาลนี้นะครับ ปิโอลี่ก็พาทีมลุ้นแชมป์ลีกแบบเต็มตัว และปิโอลี่คนนี้นะครับ ก็กำลังจะพา เอซีมิลานคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่รอคอยมานานกว่า สิบเอ็ด ปี โดยผลงานที่สุดยอดแบบนี้นะครับ ก็ต้องชื่นชมความพยายามของนักเตะชุดนี้เป็นอย่างมาก ที่ช่วยกันนำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างเตโอ เอร์นองเดส ไมค์เมแกน ซานโดโตนาลี โอลิเวีย ชิรู สลาตัน อิบราฮิโมวิช ราฟาเอล เลอา รวมถึงนักเตะและสตาฟทีมงานทุกคนภายในทีมด้วยที่สู้ไม่ถอย ตลอด สามสิบเจ็ด นัดในลีกที่ผ่านมานะครับ พวกเขาทำงานกันอย่างหนัก แม้จะไม่ได้เป็นทีมที่ยิงเยอะที่สุด แต่ก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุด โดยเสียเท่ากับนาโปลีที่ สามสิบเอ็ด ประตู นอกจากนี้นะครับ เอซีมิลานก็เป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุดในลีกด้วย ซึ่งในฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้กับคู่แข่งไปเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นเอง ในตอนนี้นะครับพวกเขากำลังจะทำให้ความฝันตลอด สิบเอ็ด ปีเป็นจริงแล้ว เหลืออีกเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ เอซีมิลานก็จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์กลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปถึง สิบเอ็ด ปีเต็มๆ ณ ตอนนี้นะครับ เอซีมิลานไม่แพ้ใครมาแล้วในลีก สิบห้า นัดติดต่อกัน และถ้าเกิดพวกเขายังรักษาสถิติไร้พ่ายเป็นเกมนัดที่ สิบหก ได้ พวกเขาจะคว้าแชมป์ทันที และจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยที่สุดขมขื่น เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาต้องทนเห็นทั้งยูเวนตุสและอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กันไปแบบสุดเจ็บใจ ซึ่งผมก็หวังว่า ห้าทุ่มคืนนี้ เอซีมิลานจะทำได้สำเร็จสักทีนะครับ และคุณผู้ชมนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ